สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมไป ยื่นคัดค้านการ การเก็บภาษีนะครับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมา เนื่องจากว่า ผมเนี่ย เคยมีบ้านอยู่สองหลัง คือบ้านหลังแรกเนี่ยเป็นบ้านที่ซื้อตั้งแต่สมัยนู้นนะสิบห้าปียี่สิบปีที่แล้ว แล้วก็ยกให้น้องไปแล้วเมื่อปีหกสาม ก็ ชื่อทุกอย่างเนี่ยออกไปหมดแล้ว ผมไม่ได้มีชื่อไม่มีกรรมสิทธิ์ครอบครองอยู่ที่ ที่ดินผืนเก่าตรงนั้นไปแล้ว แล้วก็มาซื้อที่ดินผืนใหม่ที่ตรงนี้ นะครับ ซึ่งเมื่อตอนต้นปีเนี่ยมันมีเอกสารมา confirm ว่าเอ้ยเนี่ยบ้านเราเนี่ยอยู่ตรงนี้จริงไหม มีขนาดนี้เท่านะมีขนาดนี้ใช่ไหม เป็นบ้านสองชั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าข้อมูลถูกต้อง ก็ ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องให้รีบไปแย้งนะ อ่า ซึ่งเราก็ตรวจสอบแล้วข้อมูลมันถูกต้อง ก็ก็เป็นแค่เอกสาร เอ่อที่มาบอกว่าเรามีทรัพย์สินอะไรบ้างใช่ไหม คราวนี้ เดือนพฤษภาปีหกแปดเว้ย มีเอกสารใบนี้มานะครับ ให้ดู ด้านหน้าด้านหลัง นะครับ แล้วบอกว่า นี่จ้า เห็นไหมนะ ต้องเสียภาษี นะครับ จำนวน สี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดหกห้า บาท ซึ่งเราก็เฮ้ย เรามีบ้านหลังเดียว แล้วอยู่ๆจะมาเก็บภาษีอย่างนี้ได้ไงวะ เพราะเลยเคยได้ยินข่าวเรื่องนี้มานานแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ไปเช็คข้อมูลนะครับ ปรากฏว่า บ้านพักอาศัยแบบนี้แบบเราเนี่ยนะครับ ถ้ามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน แล้วก็เป็นเจ้าของที่ดินด้วยนะครับ จะได้รับยกเว้นภาษีนะครับ ไม่ต้องเสียภาษีนะ ถึง ห้าสิบ ล้านบาท อันนี้คือกรณีแรก กรณีที่สองคือมีบ้านหลัก อ่าไม่ใช่สิ กรณีที่สองคือเราไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดิน แต่ว่ามีสิ่งปลูกสร้างอยู่บนนั้น นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการเช่าหรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าราคาไม่เกิน สิบ ล้านบาทนะครับ ราคาตามการประเมินของทางหน่วยงานราชการนะ ไม่เกิน สิบ ล้านบาท ก็ไม่ต้องเสียภาษีที่ดินนะครับ แต่ถ้าเกินไปแล้วจนถึง ห้าสิบ ล้านบาทเนี่ยเสียในอัตรา ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ล้านละ สองร้อย โดยประมาณ นะครับ คราวนี้ มันมีอันที่มีปัญหากับเราเนี่ยก็คือ มีบ้านหลังหลัก แล้วก็บ้านหลังอื่น บ้านหลังหลักคือบ้านที่เรามีชื่ออยู่เป็นผู้ครอบครองบ้านนะครับ หมายถึงสิ่งปลูกสร้างและที่ดิน อันนี้คือบ้านหลังหลัก นะครับ บ้านหลังที่สอง นะครับ ก็คือ ในความหมายตรงนี้ก็คือบ้านตั้งแต่สมัยตั้งแต่เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วที่ผมให้น้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เลยทำให้ผมจะต้องเสียภาษี ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อืม ซึ่งผมอะ โอนให้น้องไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปีหกสามปีนี้ปีหกแปด ก็เลยไป ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนี่หว่า มันมันมันไม่ใช่ละมันผิดฉะนั้นก็เลยไปติดต่อที่อบต.นะครับซึ่งอบต.เขาก็ให้บริการดีนะต้องอันนี้ต้องต้องขอชมเลยว่าดีจริงๆคือเขาจะมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเป็นห้องประชุมประมาณห้องประชุมเล็กๆอ่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ในนั้นเลยนะ เป็นแถวเลย ให้บริการกับคนที่มีปัญหาเงี้ย เออแล้วพอเราเข้าไปถึงปุ๊บนะเขาก็จะให้เราดูข้อมูลตื้อๆ <coughs> ข้อมูลอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอ confirm ว่า เราเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของอาคารและเป็นเจ้าของที่ดินแล้ว และมีแค่ที่เดียว เขาก็เขาก็ยกเลิกให้เลยเว้ยภาษีอ่ะนี่ เอกสารยืนยันว่า ไม่ต้องเสียภาษีแล้วนะ เออ นะครับศูนย์บาท นะครับ ดังนั้นผมก็เลยมามาทำคลิปนี้เพื่อที่จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบว่าเฮ้ยถ้าในกรณีที่เรานะครับ เป็นบ้านพักอาศัยนะ ซึ่งซึ่ง อยู่ในข้อกำหนดข้อแรกก็คือเป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้างแล้วเป็นเจ้าของที่ดินอันนี้ไม่ต้องเสียมูลค่าถึงห้าสิบล้านบาท ข้อที่สองถ้าเราเป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้างอยู่บนที่ดินคนอื่นมูลค่าไม่เกินสิบล้านบาทไม่ต้องเสีย เราจะเสียในกรณีเดียวก็คือมีบ้านหลังอื่น นะครับบ้านหลังอื่นจะเสียในอัตรา ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับล้านละสองพัน ล้านละสองร้อย นะฮะ คือ ภาษีที่ดินเนี่ยมันมีเยอะมาก ลองไปศึกษาดูแล้วกันครับ search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้เพียบเลยแต่ที่ผมอยากจะบอกคือถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้เป็น เอ่อไม่ได้ไม่ได้ อยู่ในข่ายที่จะต้องเสียภาษีเนี่ยสามารถยื่นคัดค้านได้นะ ลองลองเอาไปดูกันทำได้นะครับ บ๊ายบาย